คนไหนพอจะ
สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ
แบ่งเบาลงกันได้นะครับก็ เบียดเสียดกันเล็กน้อยนิดนึงไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเรามาเอาบุญร่วมกันนะครับวันนี้
วันนี้ก็เป็นวันบังสกุลใหญ่นะของหมู่บ้านนะคะของหมู่บ้านช้างบ้านตะกลางนะคะ
ครับ
จะเป็นทุกปีนะคะทำบุญข้าวสากนะคะ นี่นะคะ วัดวาอารามนะคะ ผู้คนหลากหลายนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์จ้า ทำบุญนะคะ วันนี้นะคะทำบุญ
ครับก็ถือว่าเรามาเอาบุญร่วมกันนะครับ
ตามผีบรรพบุรุษนะคะ
เบียดเสียดกันนิดนึง
บุญตามผีบรรพบุรุษนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
นี่นะคะหลากหลายเลย นี่มารวมกันนะคะรวมกันเป็นการทำบุญใหญ่นะคะ รวมกันนะคะหลายท่านนะคะ หลากหลายมากเหลือเกินนะคะ นี่นะคะนี่นะคะ วัดวาอารามของเรา
ครับถ้าเป็นไปได้เราก็จะอยากให้มีแบบนี้ทุกๆปีนะครับ
จะเป็นงานบุญข้าวสากจ้างานบุญข้าวสากนะคะ
ญาติพี่น้องนะครับในชุมชน
นี่นะคะวัดวาอารามนะคะ
ทั้งบ้านใกล้บ้านไกลนะครับมาร่วม
จะเป็น
ทำพิธีประกอบพิธีนะครับ
ทำบุญตาม ตามบรรพบุรุษที่
มาพิธีบังสุกุลนะครับให้กับ
ได้เสียไปแล้วนะคะ
ผู้ผู้ล่วงลับนะครับ
นี่นะคะ
เป็นบรรพชนของเรานะครับก็อยากให้เป็นแบบนี้ทุกปีนะครับเป็นภาพที่
นี่จ้าหลายท่านนะคะหลากหลายเป็นหมู่บ้านเลยนะคะ เป็นหมู่บ้านเลยทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ
พี่น้องได้ชื่นชมนะครับ น่าชื่นใจแทนนะครับกับผู้ที่พบเห็นครับ
บางท่านไม่สะดวกก็มาตามหลังไปเรื่อยๆนะคะจนถึงช่วงสาก็คือวันที่หกจะเป็นวันใส่บาตรใหญ่นะคะ
ครับซึ่งก็เป็น
นี่นะคะ
ภาพที่หาดูได้ยากนะครับ หาถ้าเป็นทางภาคใต้นะครับที่ผมเคยไปอยู่ทางภาคใต้เขาก็จะทำประมาณนี้นะครับ
เป็นวันใส่บาตรใหญ่นะคะหลากหลายมากมายนะคะวัดวาอารามนะคะ
เขาก็จะมา
ใหญ่มากเลยนะคะ
รวบรวม
นี่นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะแม่ควานก็มา
จตุปัจจัยไทยทานอะไรต่างๆครับเขาก็จะมา ร่วมกันนะครับมาทอดมาถวายนะครับ
ทำบุญ ตามคุณ พ่อคุณแม่ที่ท่านได้สูญเสียไปแล้วนะคะ
ทำบุญนะครับให้กับผู้ที่ล่วงลับบรรพชนของเรานะครับ
นี่นะคะ
ซึ่งในทุกๆปีนะครับ
นี่นะคะ หลากหลายผู้คนแต่งตัวสะอาดสะอ้านผ้าไหมสวยงามมากนะคะ
แต่ละปีที่ผ่านมาเราก็ทำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับแต่เนื่องด้วยในปีนี้นะครับ
นี่นะคะชาวบ้านของเรานะคะ
ภาวะเศรษฐกิจครับไม่ค่อยดีเนาะก็ทำให้
นี่นะคะช่องแม่พรพังนวลจันทร์ค่ะ
หลายๆชุมชนหลายๆครอบครัวก็
ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะนี่นะคะ
อยู่ในภาวะที่ย่ำแย่นะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการจับจ่ายต่างๆ
นี่วัดวาอารามนะคะทำบุญข้าวสากนะคะ
ครับอาจจะไม่คล่องตัวนะครับซึ่ง ก็เป็นอุปสรรคในการ
ตามบรรพบุรุษที่สูญเสียไปแล้วนะคะ
ประกอบการต่างๆครับไม่ว่าจะ
ของแม่ควานก็มีเยอะเลยปู่ย่าตายายตาทวดนะคะ
ด้านการทำบุญก็เช่นกันนะครับก็ไม่ค่อยจะมี กำลังทรัพย์
คนที่เป็นอันที่รักนะคะหลายท่านก็ได้สูญเสียไปแล้วนะคะ
ครับในการทำบุญก็ ปีนี้เราก็มารวบรวมกัน
นี่นะคะ
ครั้งเดียวทีเดียวพร้อมกันนะครับ
หลายท่านเลยนะคะหลากหลายมากมายเลยนะคะ
ก็จะเป็นการดีนะครับเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ
นี่ขึ้นมาในวัดวาอารามนะคะ
แล้วก็จะได้เป็นประเพณีที่เรา
นี่นะคะก็จะมีหลายอย่างนะคะมีทั้ง
พึงปฏิบัติพึงกระทำนะครับให้เป็น
ขนมข้าวต้มน้ำข้าวปลาอาหารทุกชนิดทุกอย่างนะคะ
เยี่ยงอย่างกับลูกๆหลานที่จะได้ นำไปปฏิบัตินะครับ
ที่ของ
แบบนี้ทุกๆปีนะครับ
บรรพบุรุษนะคะ พอท่านได้รับนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วง
นะครับก็ ขอขอบคุณนะครับ
ปล่อยนะคะช่วงปล่อยนะคะ
ในนามของผู้นำชุมชนในนามของ
นี่นะคะ เป็นช่วงปล่อย
คณะกรรมการต่างๆนะครับก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่
ปล่อยผีนะคะ นี่จ้านี่ จะเป็นน้ำนะคะเป็นน้ำ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับให้ความร่วมมือนะครับวันก่อนเราก็ประกาศว่า
ทุกสังฆทานของอยู่ของกินทุกอย่างนะคะ
เราจะมีงานนะครับ
ของอยู่ของกินของเราทุกอย่างเหมือนกันนะคะ
บางสกุลรวมนะครับทุกท่านก็ให้ความร่วมมือนะครับ
นี่นะคะ
มาโดยพร้อมเพรียงกันนะครับเราก็ชื่นใจนะครับ
นี่จ้า นี่นะคะ นี่นะคะ หลากหลายเลยนะคะเยอะแยะเลยนะคะ นี่นะคะพระท่านนะคะ ก็รอนะคะนี่เป็นการบังสกุลรวมนะคะ ก็จะเส้นข้างล่างนะคะให้ผู้ที่ ได้เสียไปแล้วนะคะบรรพบุรุษที่เสียไปแล้วเส้นข้างล่างเสร็จนะคะเราก็ ขึ้นมานะคะอืมขึ้นมานะคะนี่สายสิญจน์นะคะ เพื่ออุทิศบุญกุศลอีกทีหนึ่งบนวัดนะคะนี่คือเป็นการบังสกุลรวมนะคะ นี่ค่ะเป็นบังสกุลรวมนะคะ แม่ควานก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่องแม่พรพังนวลจันทร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ